บาดนี้พอหิวข้าว หิวข้าว เห็นยอดบักม่วงก็น้ำลายแตกแล้วเด้ โอ้ย ยอดบักม่วงใส่กับซุปบักมี่แซ่บขนาดเด้อ ว่าซั่น มันคิดไปสารพัดเบิดเด้บาดนี้ สู้ไปสู้มา ถืกมันน็อกแน่แม่ใหญ่ กำปั้นใส่ขุมตาเจ้าของแน่ เพราะหยัง มันแพ้มันบางเทื่อบางโอกาส ล้มลุกคลุกคลานสู้ไปสู้มา ถามเพิ่นไปถามเพิ่นมา เพิ่นทรมานนำแน่บาดนี้ ก็ค่อยๆ ตาสว่างขึ้นมาจักหน่อย โอ้ย หลวงปู่ซาเพิ่นทรมานเด้อใหญ่เด้อ เพิ่นละบ่ธรรมดาเด้ ก็คือแต่ว่าบวชเข้ามาปั๊บ เคยสบายแม่นบ่ล่ะ นอนกุฏิก็ไฟฟ้าบ่ให้ใช้ ใช้แต่เทียน ย่างบ่ระวังแน่ก็ขี้เข็บตัวทอผี เอ้ย งูเอ้ย ผู้นั้น อยู่วัดหนองป่าโพง ป่า 350 ไร่ เสลอเสลย่างบ่เบิ่งแน่ระวัง งูตอดเอาแล้ว ผีก็ฮ้ายเพราะผี ผีพ่อใหญ่ด่างบาดนี้ เป็นพ่อค้าขายช้าง ตายแล้วห่วงเงินห่วงทองคำอยู่หั่น เฝ้าอยู่หั่นละ กุฏิหลังนั้นไผไปใกล้ก็บ่ได้ ไปนอนจังซี่ก็พระเณรขี้คร้านได้ก็แก่ขาเกือบตกกุฏิพุ้น เว้ย มันบ่แม่นม่วนเด้แม่ใหญ่ พอเข้าไปนั่น โอ้ย วัดป่าโพงก็บ่แม่นบวชโลด บาดนี้นุ่งผ้าขาวก่อน โกนหัวแล้วนุ่งผ้าขาว นั่งก็จ้ออยู่ที่แม่ใหญ่อยู่ในกุฏินั่น กลางเว็นแจ้งๆ จังซี่ก็เป็นตาอยู่ติเหล่า เห็นหมู่แน่จักหน่อย พอกลางคืนมาทำวัตรแล้ว 3 ทุ่มย่างเมือเท่านั้นปั๊บ มันคือมืดแท้ มิดจิลีกุฏินั่น เข้ากุฏิก็จูดไม้ขีดใส่เทียน นั่งเบิ่งเทียนบ่ทัน เหลียวซ้ายเหลียวขวา มิดจนหูอื้อ เสียงจิ้งหรีดก็จนเซาฮ้อง นกเค้าแมวบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาก็ประท้วงเฮา ขนหัวลุกวาบ <laughs> โอ้ย สามมื้อแรกบ่ได้นอนเลย นอนบ่หลับ นอนก็คากคากตุ่ม อู้ ตายแล้วกูบาดนี้ โอ้ย จักแม่นหยังแน่ สู้ไปสู้มา พะเณรน้อยย่างมาบาดนี้ มื้อหนึ่ง เณรน้อย 13 ปี เณร เณร เณรน้อย บวชเหิงแล้วบ่
บวชได้ 2 ปีแล้วครับ
อยู่กุฏิหลังใดครับ
อยู่ทางมุมพุ้นครับ
อันเณรนอนผู้เดียวบ่
ก็นอนผู้เดียวแล้วครับ
ย้านผีบ่
มาใหม่ๆ ก็ย้านอยู่ครับ อยู่ไปอยู่มาก็บ่เคยเห็นเขาจับผีออกงานปีใหม่จักเทื่อครับ
เอาแล้วเด้อกูบาดนี้ สู้เณรก็บ่ได้แล้วเด้อบาดนี้ เอาเณรเป็นอาจารย์แล้วบาดนี้ โอ้ย เณรเขาสู้ได้ เบิ่งกูสู้บ่ได้ เบิ่งฮู้ไปเบิ่งว่าซั่น ผีหลอกตายโลดว่าซั่นละบาดนี้ <laughs> เข้ามาก็เลยอยู่ อยู่ไปอยู่มาใหญ่บาดนี้ เอ้ย เซาย้านผี แต่ว่าลางมื้อก็ผีก็อำอยู่ อำก็อำ แต่มันอำเขาดิ้นบ่ได้ก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ สู้ไปสู้มา มาอ่านประวัติหลวงปู่มั่นบาดนี้ หลวงปู่มั่นเพิ่นบำเพ็ญภาวนาบาดนี้ สู้นั่งป่าช้าก็อยู่ ป่าช้าก็อยู่บาดนี้ กินแล้วก็นอนอยู่นี่บ่ สิได้อิหยังน้อ เพิ่นว่า ออกธุดงค์ เพิ่นว่าเพิ่นออกธุดงค์ อยู่ป่าช้าก็สู้เซาย้านผีนะ บาดนี้เพิ่นเอาเสือเป็นอาจารย์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ หลวงปู่นี่ก็สู้มาคือกัน เป็นหยังเพิ่นจั่งย่างธุดงค์ บ่แม่นธุดงค์เด้ ทุกดง ย่างทุกดง ย่างให้มันทุกข์เดี๋ยวนี้ บ่แม่นย่างเอาหยังเด้ เดี๋ยวนี้ย่างเอาทุกข์ เบิ่งทุกข์ ให้เบิ่งทุกข์ ให้มันเห็นทุกข์ ให้มันชัด ถ้าเห็นทุกข์ชัดเจนนั่น วางทุกข์ได้ติละบาด เพิ่นสู้ หลวงปู่มั่นก็เอาผีเป็นอาจารย์ เข้าป่าช้าแล้ว เซาย้านผีละบาด เบิ่งก่อนนะ กูอยู่จั่งซี้อยู่บ่ได้ดอก ออกธุดงค์ หลวงปู่มั่นก็ย่างเฮิบเบิบไปเลยบัดนี้ ป่าแต่กี้มันน้อย ซุมื้อเหิงแล้ว ผ่านมาเส้นนี่ โอ้ย เฮือนหลังหนึ่งอยู่พุ้น อำเภอเลิงนี่ สี่ห้าหลังหนึ่ง เธอสิซอดไปพุ้นไปมุกนั่น ป่าตึบเลยตัว ไผสิผ่านได้ มาเลเรียเต็มหนึ่ง เอ้ย ดงบักอี้ เพิ่นว่า เดี๋ยวนี้มันตัดกินเบิด จนบ่เหลือ หลวงปู่มั่นย่างเลยบาด ย่างขึ้น ย่างเข้าป่าขึ้นภูไป เห็นฮอยเสือทอพี้ ป๊าด มันคือฮอยใหญ่แท้บาด โอ้ย ฮอยใหญ่ปานนี้ก็เพียงเอิกพุ้นเด้อยืน สิมาให้เสือกัดตายนี่บ่ ลูกมีพ่อมีแม่เมือเถาะ ความคิดมันบอกเลยเด้ หลวงปู่มั่นเพิ่นก็สู้ เอาชนะผีมาแล้ว มึงอย่ามาตั๋วกู มึงตั๋วกูย้านผีพอแฮงแล้ว กูเซาย้านแล้ว กูเซาเชื่อมึงแล้ว กรรมเคยตายย้อนเสือ ตายโลด เพิ่นว่า เพราะว่าในใจเท่านั้นล่ะ เทพบุตรเขาได้ยินติละบาดนี้ เขาแปลงเป็นเสือนั่น อุ้ย หลวงปู่มั่นก็ฟ้าวย่างกึบกึบขึ้นถึงภูเลยแล้ว กางกลดเลย ฟ้าวนั่งคึบเลย นั่งบ่พอคาวแล้วใหญ่ หลับตาอยู่ เสียงดมข้างกลด มืนตาขึ้น ปะตะโถ ย้านว่าซั่น เหื่อออกเท่าเม็ดข้าวโพดพี้ สั่นเบิดบาด <laughs> บ่มีหม่องสิยึด เอาพุทโธเป็นหลักเลย เอา กรรมเคยตายย้อนเสือมันตาย พุทโธ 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 เพิ่นเคยเฮ็ดจั่งซี้มากับป่าช้ากับ อยู่ป่าช้าก็ลักษณะเดียวกัน วิญญาณแห่งเป็นตาย้านซั่น เขาจี้ใส่เขา คือกัน บาดนี้เพิ่นมาเจอกับเสือ บาดนี้เพิ่นก็พุทโธ พุทโธ กำหนดเข้าไป จับพุทโธ จับไปจับมา ดิ่งเข้าสมาธิได้ สงบกิ๊บ มืนตาขึ้นแล้วเสือเสียครับ ไปไสล่ะ โอ้ ความคิดจะมึงตั๋วกูน้อ ตั๋วกูมักผู้สาวก็พอแฮง ตั๋วให้กูคึดฮอดเขา ตั๋วสารพัดสารเพ เข้าป่าช้า มึงก็ตั๋วแต่ว่าแต่ผีหลอก ผีหลอก หัวมึงหั่นล่ะหลอกกู มาตั๋วกูให้กูย้านเสืออีก มึงอีก ว่าเจ้าของ มื้อหลังมาโดดเบิกบานเลยติละบาดนี้ บ่ย้าน แต่ว่าเพิ่นได้สมาธิ สมาธิโตนี้พวกหมู่เฮาบ่ฮู้จักเด้ ความสงบโตนี้นั่น แล้วสมาธิบาดนี้พวกหมู่เจ้าสิฮู้ง่ายๆ บ่ พระบ่องค์ยังบ่ฮู้เลย เว้นแต่ผู้ใดปฏิบัติ สมาธิเขาก็บ่มีขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นก็บ่มีเด้เดี๋ยวนี้ นี่คือกล่องสมาธินะครับ นี่กล่องเล็ก 500 นะครับ เปิดแล้วนั่งเงียบเลยครับ บ่มีเลยนี่ กล่องนี้กล่องใหญ่หน่อยนะครับ คุณนั่งแล้วสงบลงไปเห็นเลขสามตัวเลย มันก็บ่มีติล่ะ เว้าไปก็บ่ฮู้เรื่องแล้ว เว้นแต่ว่าองค์ใดได้สมาธิเพิ่นสิม่วน พระอยู่ได้ย้อนหยังฮู้จักบ่ ถ้าไม่มีสมาธิ ภาษาพระอีกโตหนึ่งเพิ่นว่าเข้าฌานได้นี่ เข้าสมาธิขั้นสูงได้นี่ เพิ่นบ่อยู่ดอก นี่แหละเครื่องอยู่ของเพิ่น ฮู้จักบ่ล่ะ แต่ว่าหลวงปู่มั่นสู้ไปสู้มา บัดมื้อหลังมาค่ำๆ บัดนี้ ออกมาย่างจงกรม พุทโธ พุทโธ ย่างไปย่างมา เสือมาลองเซิงอีก ย่างไปฮอดพี้หลบมา เสือนั่งโจโค คึบ พุทโธ ความคิดแล่น บ่ กูเซาแล่น <laughs> มึงตั๋วกูแล้วเที่ยวก่อนนั่น กูบ่เชื่อดอก ยืนยิ้มใส่เสือเลย เสือ เจ้ามาหยังละหม่องนี้ หม่องข้อยย่างจงกรมตั๋ว บ่แม่นหม่องเจ้ามาหากินเด้ ไปหากินทางใหม่ เสือก็ค่อยหมอบ หมอบตนชัดไปเลย จั่งว่าพระปฏิบัตินี่ สิเข้าดงเข้าป่าไปเรื่อยๆ ลางเทื่อช้างแล่นเหิมเบิ่มมาหยุดจึกเลยเด้ พระพุทธเจ้าบอกเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย แม้จะอยู่ที่ไหนก็ตาม ป่าเขาลำเนาไพรก็ตาม ท่านจะปลอดภัยทุกอย่าง ไม่มีอะไรทำท่านได้ เว้นแต่ว่าสัตว์มีเขาบนหน้าอก แปลได้บ่น้อบาด <laughs> พระพุทธเจ้าบอกเลย เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ลูกหล่า ปฏิบัติคือหลวงปู่มาดิ เอ้า ถ้าบารมีเพิ่นบ่มี เพิ่นบ่สิสร้างได้ปานนี้ เราปฏิบัติมาจังซี่บาดนี้ ว่าแต่อยู่หม่องใดปั๊บ อยู่ด้วยความสงบ จิตใจสิฟุ้งซ่านจังใดก็ซ่าง เบิ่งจิตเจ้าของ เบิ่งไปจังซั่น นั่งหลับตาก็บ่แม่นภาวนาว่าแม่ออกมาหลายๆ เลยเด้อ ก็บ่ได้ว่า ไผสิมาแน่นอก็บ่ได้ว่า เฮ็ดจังใดสิให้มันว่างหลายที่สุด เฮ็ดจังใดสิอยู่ให้สบายที่สุด โตสบายของเพิ่น วางจิตพอดีของเพิ่น กลายเป็นแม่เหล็กบาด ดูดศรัทธาญาติโยมมาโลด เทวดา รุกขเทวดา ภูมิสถานเทวานมุนี โอ้ พระองค์นี้บ่แม่นธรรมดาเด้อ บ่ว่าอยากได้อิหยังเลย มานั่งหลับตาบ่เอาหยังเลย ซอยแหน่เด้อ พู้น ไปเข้าฝันเขาพู้นบาดนี้ ใส่บาตรเด้อ พระองค์นั้นน่ะ เพิ่นมาเด้อ เพิ่น ไผเห็นปั๊บศรัทธาทันทีเลย นั่น เพราะหยัง เพราะบารมีของการปฏิบัติ เทื่อสิได้คือเพิ่น จั่งว่าหลวงปู่มั่นสู้ หลวงปู่ชาสู้ พระอรหันต์เจ้าแต่ละพระองค์สู้มา จนถึงกระทั่งว่าเพิ่นมาขนาดนี้ เฮ็ดจั่งใดแม่ใหญ่วะ เฮ็ดจั่งใดลูกเต้าเหล่าหลานจั่งสิอยากมาบวชนำ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมาตรัสรู้นำกัน คือหำ อย่าสิว่าบวชบ่ดีเด้ ถ้าบ่ดีหลวงพ่อบ่อยู่คือกัน มันบ่ม่วน อ้าว แต่ว่าหลวงพ่อสู้เข้ามาบาดนี้ ห่วย สู้บวชบ่ได้แล้วบาด อันใดแซ่บเขาก็ให้พระตัวฉันก่อน คือว่าจั่งใด บ่ได้ถือบาตรไป บ่ได้เฮ็ดนายากเด้พระ บ่ได้ไล่งัวไล่ควาย บ่ได้ขับอีแต๊กตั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 กสิได้กินเด้ ว่าแต่ถือบาตรออกไป ว่าแต่ค่ำมาก็นั่งสมาธิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวดไป ภาวนาไป มื้ออื่นไปบิณฑบาต ก็นิมนต์แหน่ข้าน้อย